เอาเรามาฟัง เรื่องพิเศษ วิบากกรรมวิบากกามของผู้ผลิตสื่อลามก มนุษย์ทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นแสนเป็นล้านหรืออสงไขยกัปที่แล้ว คือกี่กัปต่อกี่กัปที่ผ่านมาก็ตาม ต่างก็มีกิเลสด้วยกันทั้งสิ้นคือมีราคะโทสะโมหะ มนุษย์มีกิเลส มีทั้งหญิงทั้งชายนี่แหละ ถ้าใครมีแล้วควบคุมไม่ได้ก็ไปเข้าคุกไป แต่ควบคุมได้ก็อยู่นอกคุก ทั้งหญิงทั้งชายแหละ มันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าหญิงควบคุมได้มากกว่าชาย ที่เข้าคุกฝ่ายหญิงก็จะน้อยกว่าของผู้ชาย แต่ผู้ชายควบคุมได้มากกว่าก็จะเข้าน้อยกว่ามันก็แล้วแต่ ยุคไหนสมัยไหน เพราะมีกิเลสอยู่ในตัวทุกคน มากน้อยแตกต่างกัน แล้วก็มีสติสัมปชัญญะมีกำลังใจในการควบคุม ได้แตกต่างกันไป แม้เทคโนโลยีหรือสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไป แต่กิเลสก็ยังคงเหมือนเดิม ในเรื่องของกาม ความมากๆในกามล้วนมีทุกยุคทุกสมัย เพียงแต่มากน้อยแตกต่างกันไป สื่อในการยั่วยุกามกามารมณ์ก็เช่นเดียวกัน มีมาทุกยุคทุกสมัยแตกต่างกันไป ตามความหนาบางของกามราคะของมนุษย์ในยุคนั้นๆคือถ้ามันมีมากมันก็ สื่อที่ออกมาก็จะมีมากถ้ามีน้อยก็สื่อก็จะออกมาน้อย ในยุคที่เทคโนโลยียังไม่พัฒนามาก ก็อาจจะเป็นเพียงภาพวาด รูปสลัก รูปปั้น หนังสือ บทประพันธ์ ในการยั่วยุกามอารมณ์ แต่ถ้าเป็นยุคที่เทคโนโลยีพัฒนามาก เหมือนในยุคปัจจุบัน สื่อก็พัฒนาเปลี่ยนไป เช่นเว็บไซต์ลามก หรือการประดิษฐ์อุปกรณ์ในการยั่วยุกามอารมณ์ จนเปิดเป็นร้านขายของอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ทางเพศที่เรียกว่า sex shop ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่ก็มีมาทุกกัปแหละ ทุกยุคทุกสมัย ไอ้ที่เกิดในปัจจุบันนี้มันก็มี กัปที่ผ่านมามันก็มีอย่างนี้แต่ว่ามีมากมีน้อยขึ้นอยู่กับหนาบางของ ราคะ แล้วก็ยังคงจะมีต่อไปจนกว่ากิเลสในตัวมนุษย์ทุกคนจะหมดสิ้นลง วิบากกรรมวิบากกรรมของผู้ผลิตสื่อลามก คือการประมวลภาพวิบากกรรมของผู้ผลิตสื่อลามก ซึ่งกำลังรับกรรมอยู่ในปัจจุบัน พอที่จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจ และเป็นแรงบันดาลใจในการเลิกหรือกำจัดสื่อเลวร้ายนี้ให้หมดไปจากสังคม ผู้ที่ชอบตรึกระลึกนึกถึงกามยินดีในเมถุนธรรม หมกมุ่นมากอยู่เฉพาะตนเองก็ยังไม่พอ ยังสร้างสื่อกระตุ้นกิเลสกามอารมณ์ เมื่อเสพสื่อแล้วก็ทำให้เกิดอารมณ์ไปทำผิดศีลธรรม คือผิดศีลข้อ3ผิดลูกผิดเมียบางครั้งก็ฆ่าข่มขืนกระทำชำเรา คนพวกนี้ก็จะสั่งสมภาพลามกวิปริตวิตถารไว้ในใจ ทำให้ใจเศร้าหมอง โดยเฉพาะผู้ผลิตสื่อยั่วยุกามอารมณ์ ก็จะมีส่วนของกรรม กับผู้เสพสื่อลามกแล้วไปทำผิดศีลด้วยทุกอย่างทุกประการ หมายความว่าสื่อผิดไปชิ้นหนึ่งคนดู20คน ไปผิดศีลธรรม ไอ้20นั่นก็ตกเป็นของผู้ผลิตสื่อทั้งนั้น เมื่อจะละโลก กรรมนิมิตก็จะมาปรากฏขึ้น ไอ้ที่ตัวสั่งสมไว้ ทำให้จิตนี่มันจะเศร้าหมองไอ้ตรงนี้มนุษย์ไม่เข้าใจ เพราะไม่ยอมศึกษากันและก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ศึกษาพวกก็ไม่ยอมศึกษาพวกหนึ่ง มันจะมืดมน จนกระทั่ง มีมหานรกขุมสามเป็นที่ไป พอ ดึงดูดถูกส่วนก็วุบไปเลย ไปบังเกิดขึ้นเลย เมื่อไปเกิดเป็นสัตว์นรก ก็จะถูกทรมานด้วยอุปกรณ์แปลกๆเหมือนที่เคยผลิตเอาไว้เมื่อตอนเป็นมนุษย์ เช่น นายนิรยบาลจะนำปลอกเหล็กหนาม มาสวมเข้ากับอุปกรณ์ของตนเอง ไอ้ที่เขาไปแจกกันน่ะยืนแจกกันน่ะเนี่ยแต่เวลาไปในมหานรก มันจะแข็งแรงขึ้น มันจะแข็งแรงขึ้นแล้วมันมีหนาม มาสวม เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วตรงนั้นมันมืดเลยนะ มืดแล้วก็มันเหม็นแล้วมันยาวนาน นานขนาดไหน ถ้าขุมสามก็เท่าไหร่100 ล้านล้านปีมนุษย์ นั่นรอบเดียว ถ้าสองรอบก็คูณเข้าไป แล้วมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะนี่ sample อุปกรณ์ตัวอย่างนิดๆหน่อยๆเนี่ยอุปกรณ์ที่แจกในเมืองมนุษย์มันนิ่มแต่ตรงนั้นมันเหล็กร้อน แหลม นะจ๊ะ จากนั้นก็นำอุปกรณ์ที่มีปลอกเหล็กหนามสวมอยู่ ไปฟาดที่ร่างของสัตว์นรก เขาจะมีวิธีฟาดและทะลวงเข้าไปในปาก หรือทวารของสัตว์นรกเพศชาย แล้วก็พ่นน้ำกามกรดเข้าไปในตัวเรานึกถึง น้ำกรด ที่มันคาวมันเหนียวมันอะไรหนังมันร้อนมันสารพัดจนตัวละลายตายไปในที่สุด ตายแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ก็โดนเงี้ยซ้ำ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  ตอกย้ำๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ยาวนานทีเดียว มันจะมีวิถีฐานอย่างนี้อีกเยอะ นายนิรยาบาลบางตนก็สวมอุปกรณ์ ด้วยปลอกเหล็กที่เป็นเกลียว นึกถึงสว่านที่เป็นเกลียวนะ เหล็กร้อน และทะลวงเข้าไปในที่อุปกรณ์ทำความชั่วของสัตว์นรกเพศหญิง เรานึกถึงสว่าน แต่ว่ามันเป็นปลอกสว่านนี่มันตัน แต่นี่มันกลวง แล้วก็พ่นน้ำกรามกรดเข้าไปในตัวจนละลายตายไปในที่สุด สัตว์นรกเพศหญิงบางตัวถูกฟาดทุบตีด้วยอุปกรณ์ของนายนิริบาลที่สวมด้วยปลอกเหล็กมะเฟือง เหมือนมะเฟืองนั่นแหละ นี่เลยจ้ะ จากนั้นก็ถูกทะลวงไปที่อุปกรณ์ทำความชั่ว แล้วก็นายนิริบาลก็จะพ่นน้ำกามกรดเข้าไปกัดกินร่างของสัตว์นรกหญิงจนแหลกเหลวละลายตายด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก ถ้าเคยผลิตหนังสือลามกก็จะถูกนายนิริบาลใช้เหล็กแหลมสลักตัวหนังสือที่เป็นคำลามกต่างๆไปตามร่างกาย หรือสลักเป็นภาพลามกไปบนร่างกายของสัตว์นรก สลักกันไปงั้น100 ล้านล้านปีมนุษย์ ตลอดเวลา ที่จริงมันจะมีอย่างนี้เยอะที่เราตัดมาเลย เมื่อหมดกรรมจากมหานรกสัตว์นรกก็จะวิ่งเข้าสู่สถานนรก นายนิริยบาลก็จะจับสัตว์นรกโยนลงไปในทะเลน้ำกามกรด ซึ่งมันทั้งเหม็นทั้งเหนียวทั้งร้อนทั้ง สารพัดเลยเนี่ยโดนไปละลายหมดแล้วก็เกิดใหม่ครับวนๆกันอยู่อย่างนั้นแหละ สัตว์นรกก็จะต้องว่ายไปในทะเลน้ำกามกรดด้วยความทุกข์ทรมาน เพราะน้ำกามกรดก็จะกัดกินร่างของสัตว์นรกอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่ว่ายไปสัตว์นรกหญิง ก็จะถูกปลาที่มีลักษณะคล้ายอุปกรณ์เพศชาย ซึ่งมีฟันแหลมคมว่ายพุ่งใส่อุปกรณ์สัตว์นรกหญิงเนี่ย สัตว์นรกได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างหนักและน้ำกามกรดก็จะกัดกินร่างสัตว์นรกตายในที่สุด เมื่อสัตว์นรกเกิดขึ้นมาใหม่ก็จะถูกปลาที่มีปากแหลมคม ว่ายพุ่งใส่อุปกรณ์สัตว์นรกหญิงเรานึกถึงมีดแล้วกันที่เสียบเข้าไปเนี่ย ซ้ำแล้วซ้ำอีก สัตว์นรกจะเจ็บปวดทรมานแล้วก็น้ำกามกรดก็จะกัดกินร่างจนละลายและก็ตายในที่สุด ถ้าเป็นสัตว์นรกชายก็จะถูกหอย ที่มีลักษณะคล้ายอุปกรณ์ของเพศหญิง และมีฟันอันแหลมคมว่ายมุ่งตรงเข้าไปกัดที่อุปกรณ์ของสัตว์นรกชาย <laughs> หรือมีฝูงปลาฟันเหล็ก มาว่ายมารุมกัดที่อุปกรณ์สัตว์นรกเจ็บปวดทรมานและละลายตายในที่สุดเป็นต้น ตายเกิดตายเกิดตายเกิดซ้ำๆซากๆอย่างนี้ จนกว่าจะ หมดเวลานั่นแหละ